โช้ค Hdrive S Spec ตัวนี้นุ่มหรือเปล่า ปรับได้กี่ระดับ ผลิตจากประเทศไหน แล้วควรปรับเบอร์ไหนดีนะครับ ก็มีเพื่อนๆ inbox มาถามในตัว Hdrive S Spec นะครับ ก็ทำข้อมูลให้หน่อยจะได้เป็นแนวทางสำหรับการตัดสินใจซื้อโช้คตัว Hdrive นะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะนิยมในหมู่วัยรุ่นนะครับ อย่าง segment Eco Car ขนาดกลาง Civic หรือขนาดใหญ่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างตอบโจทย์สายที่ต้องการ performance สูงในการใช้ความเร็วในการเข้าโค้งในการเปลี่ยนเลนนะครับ ก็มาดูในตัวโช้คก่อน ตัวนี้เป็นโช้คที่ผลิตจากประเทศไต้หวันนะครับ ก็จะเป็นตัวที่สามารถปรับนุ่มแข็งได้ 30 ระดับ หรือบางทีก็ปรับได้ 32 ระดับขึ้นอยู่กับปีของโช้คนะครับ ถ้าเกิดโช้คที่ต่ำกว่าปี 20 จะปรับได้ 32 ระดับ พอเป็นปี 20 ขึ้นมานะครับ ก็จะปรับได้ 30 ระดับนั่นเองนะครับ เป็นระบบ monotube นะครับ ตัวนี้ข้อเด่นของเขาก็คือเน้นสมรรถนะในการใช้ความเร็วสูง ตัวนี้จะทำได้ค่อนข้างนิ่งนะครับ คือโช้คเวลามีการปรับเซตตัวค่าความหนืดกับค่า preload สปริงตัวนี้มันจะไม่ตายตัวอยู่ที่ว่าเราปรับค่า preload สปริงเท่าไหร่ระยะโช้คเท่าไหร่สเปคล้อขนาดไหน ยี่ห้อยางไหน เบอร์โช้คก็เลยไม่มีการตายตัวจะปรับตาม feeling ของการใช้งานของแต่ละคนอีกทีนึงไม่มีสูตรตายตัวว่ารถรุ่นนี้ปรับเบอร์นี้คนขับแบบนี้ปรับเบอร์ไหนอยู่ที่ feeling ที่เราขับในแต่ละการใช้งานด้วย เราใช้ความเร็วประมาณไหนเป็นหลัก หรือเราต้องการให้ feeling ออกมาประมาณไหนก็สามารถเซตตัวค่าความหนืดเพิ่มเติมตาม step การใช้งาน ก็ไล่จากเบอร์กลางไปครับแล้วก็บวกลบอีกทีหนึ่งว่าใส่แล้วเบอร์กลางแข็งไปไหมก็ปรับให้นุ่ม หรือนุ่มไปก็เพิ่มเบอร์ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีสูตรตายตัวต้องใช้การวิ่งไล่ปรับเซตอีกที เพราะว่าแต่ละที่ปรับ preload สปริงไม่เท่ากัน ระยะโช้คความสูงต่ำของรถไม่เท่ากัน เบอร์โช้คก็เลยไม่ตายตัวนะครับผม ตัวนี้มีข้อดีข้อเด่นยังไงนะครับ ก็ Hdrive เขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของโช้คที่มีความเสถียรมี performance ดีในการเข้าโค้งในการเปลี่ยนเลนจะมีความคมกระชับ มีความนิ่ง มีความเสถียรในการใช้งานค่อนข้างยาวนาน มีรับประกันยาวนาน 2 ปีของทางค่าย Hdrive นะครับ ความเสถียรของโช้คหมายความว่าตัววัสดุที่ใช้ทำสปริง ลูกสูบ วัสดุต่างๆ ที่เขามาทำโช้คเป็น rate ในราคาที่ถือว่ากลางๆครับ ตัวประสิทธิภาพโช้คจะมีความเสถียรก็คือตัวความทรุดของสปริง แล้วก็ตัววัสดุที่เขาใช้ทำจะค่อนข้างมีความเสถียรในการใช้งานก็คือว่าคงที่ได้ค่อนข้างยาวนาน การรั่วซึมตัวนี้จะเจอได้ค่อนข้างน้อยเพราะว่าตัวพวกซีลวัสดุเขาทำมาได้ค่อนข้างโอเคครับในการใส่โช้คไปบางทีใช้มากกว่า 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีก็เคยเจอครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างถึกอึดทนนะครับ feeling ก็ถือว่าอยู่ที่การใช้งานว่าเราใช้งานไปกี่กิโล ใช้งานหนักขนาดไหน ตัวน้ำมันก็จะแปรผันไปตามสภาพตามการใช้งาน ถ้าเกิดคนที่จับ feeling ได้ก็ค่อย overhaul เปลี่ยนน้ำมันเพื่อให้โช้คมีประสิทธิภาพใกล้เคียง 100% ให้มากที่สุด โช้คเริ่มมีการย้วยยนก็ค่อยๆเพิ่มค่าความหนืดเพื่อให้เขามีแรงต้านมีความหนืดเพิ่มเติมตามค่าน้ำมันที่เขาเสื่อมไป ตัวน้ำมันที่เสื่อมก็จะเริ่มนุ่มลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปรับเซตให้เราตรงโจทย์การใช้งานอีกทีนึงนะครับถามว่าตัวนี้ดีไหมถ้าเกิด เป็นคนสายใช้งานทุกวัน ถ้าเกิดจะเน้นทางนุ่มนวลเลยตัวนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ คือถามว่านุ่มไหมนุ่มสำหรับสายซิ่งนะครับ หรือบางคนที่ชอบความ firm firm ความแน่นกระชับ ตัวนี้ถือว่าเป็นโช้คที่ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินใช้งานขึ้นอยู่กับขนาด body รถสเปคของขนาดล้อ แล้วก็ยี่ห้อของยางที่ใช้นะครับ ว่าเป็นยางกลุ่ม comfort กลุ่มสปอร์ตหรือกลุ่ม semi-soft ที่มีความแข็งกระด้างของตัวแก้มยางนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอื่นด้วย ตัวโช้คก็ถือว่ามีความนุ่มหนึบกำลังพอดี ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้นุ่มจนรู้สึกย้วยโยนนะครับถือว่าเป็น rate กลางๆ ไม่แข็งตึงตังจนเกินไปอยู่ที่ตัวลักษณะการใช้งานเราด้วย ถ้าเกิดเราเป็นสายซิ่งสายขับเร็วตัวนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์ ในการใช้ความเร็วสูงเขาถือว่าเป็นตัวพระเอกอีกตัวหนึ่งที่ทำได้ค่อนข้างนิ่ง ค่อนข้างเสถียรในการใช้ความเร็วนะครับ ความเร็วต่ำถ้าเกิดเป็นกลุ่มรถเล็กอีโก้คาร์ก็มีความกระด้างมีความสะเทือนขึ้นมาจากโช้คเดิมอยู่ประมาณนึงนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสายหวานเย็นเน้นนุ่มนวลเน้นมีครอบครัวที่บ้านใช้ก็อาจจะ ค่อนข้างที่จะต้องเลือกตัวยางเพื่อให้มีความ soft ลงเพื่อให้มันเข้ากันเพราะโช้คจะมีความหนึบจากโช้ค standard อยู่ประมาณ 20-25%ก็ถือว่ามีความกระด้างขึ้นมาจากโช้คเดิมครับแต่ถ้าเกิดคนที่ต้องการ performance สูงในการใช้ความเร็วในการเข้าโค้ง ในการยึดเกาะถนนที่ดี Hdrive ก็ถือว่าเป็นโช้คที่ค่อนข้างตอบโจทย์สายซิ่ง เป็นตัวจบในหลาย ๆ body อีกตัวหนึ่งเลยเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับใครที่ต้องการโช้ค rate ราคากลางๆ ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นรถอีโก้คาร์ก็อยู่ rate 20,000 ปลายๆถ้าเกิดเป็น segment อย่างพวก Civic หรือขนาดกลางๆขึ้นจะหน่อยก็จะเป็นราคา rate 30,000 กว่าบาทขึ้นอยู่กับขนาด body รถก็จะเป็นอีกตัวเลือกครับที่วัยรุ่นสายซิ่งนิยมนำมาใส่รถกันถือว่าเป็นโช้คตัวจบในหลาย ๆ body นะครับในงบประมาณที่ไม่สูงจนเกินไปครับถือว่าเป็นโช้คที่นุ่มไหมก็ถือว่าไม่ได้นุ่มจนเกินเหมือนโช้ค standard แล้วก็ไม่ได้แข็งตึงตังจนเกินใช้งาน หรือออกแนวกระแทกจุกท้อง ถือว่าทำได้ค่อนข้างนุ่มนวล smooth แล้วก็ค่อนข้างเสถียรยิ่งใช้ความเร็วสูง ตรงนี้ถือว่าเก็บอาการเก็บรอยต่อต่างๆ ได้ค่อนข้างเนียนค่อนข้าง smooth เลยทีเดียว คือพูดง่ายๆว่าเน้นใช้งานก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป แต่ถ้าเกิดขับซิ่งขับเร็ว ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโช้ค Hdrive ตัว S Spec นะครับ ตัวนี้ก็ปรับนุ่มแข็งได้ แล้วก็เป็นระบบ monotube ปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกตามการใช้งาน แล้วก็ปรับเซตค่าความหนืดตามการใช้งานของเราอีกที อยู่ที่วิธีการติดตั้งปรับเซตของแต่ละร้านก็จะมีสูตรไม่เหมือนกันระยะ preload ไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับโจทย์สไตล์การใช้งาน แล้วก็คุยสื่อสารกับช่างที่ติดตั้ง ดูลักษณะ body รถ ขนาดล้อแล้วก็สเปคยี่ห้อยางเพื่อให้เซ็ตโช้คให้ match กับตัวส่วนควบในส่วนอื่นด้วย เพื่อให้รถออกมา feeling ไหนก็พูดคุยแล้วก็ลองขับ test ไล่ปรับเซตเบอร์กันอีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ